ดีว่าไฮยา Hydration Booster Serum คืนความอ่อนเยาว์ด้วยไฮยาระดับพรีเมียม
สวัสดีค่ะ อยู่กับเล็กซี่ขยี้ดารามายา Channel ในรายการโชโชโช นี่ต้องบอกเลยนะว่าโชกระแสราการตอบรับของเราดีมากๆ หลายๆคนพูดถึงอย่างมาก ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เล็กซี่อ่านสกู๊ปแล้วมีความสุขมากๆ เพราะเราจะพูดถึงคุณบิ๊กกลัฟมา วันนี้ค่ะเราจะมาถอดปรากฏการณ์คุณบิ๊กกลัฟนะหลังจากที่ช่อง 3 ตีตราจอง และบิ๊กกลัฟเนี่ยก็อยู่ภายใต้สังกัดช่อง 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงปรากฏการณ์นี้รวมไปถึงอัปเดตด้วยว่าคุณบิ๊กกลัฟเนี่ยนะจะมีผลงานอะไรในปีนี้ที่หลายๆคนฟังจะต้องว้าวอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนเลยนะที่ Maya Channel ของเรานี่แหละค่ะ มาพูดถึงเรื่องบิ๊กกลัฟกันหลายๆคนเนี่ยคุณหน้าคุณตากันดี เพราะว่าน้องกลัฟเนี่ยนะแจ้งเกิดจากละครซีรีส์วายหลายๆคนทราบกันดีละครแนว boy love ที่น้องเนี่ยนะโอ้โหโด่งดังระดับโลกกันเลยทีเดียว ล่าสุดวิก3พระราม4ค่ะบอกแบบนี้เลยว่า อยากได้น้องมาเป็นนักแสดงในสังกัดนะ หลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวออกมาหลายต่อหลายละลอกว่าน้องกลัฟเนี่ยจะไปเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 หลายต่อหลายครั้งที่ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์ ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าน้องเนี่ยอยู่สังกัดช่อง 3 หรือไม่ ล่าสุดทางช่อง 3 ประกาศเองนะว่าน้องกลัฟเนี่ยเซ็นสัญญาและอยู่ภายใต้สังกัดช่อง 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่อง 3 อาแขนรับขอต้อนรับคุณกัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์นะชื่อเต็มๆเลยนะ และก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวเรามากๆก็ทำให้บรรดาแฟนคลับนะ ลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟเนี่ย happy ดีใจ เพราะอะไรเพราะว่าเราก็รอคอยการที่น้องมาร่วมงานกับทางช่อง 3 นะ จนกลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กที่โด่งดังมากๆค่ะ ช่อง 3 ครับกลับมาแล้วนี่ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆเลยนะ และก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ในวันนั้นวันที่มีการเปิดตัวเนี่ย นอกจากเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วนะ ยังไม่พอบรรดาแฟนคลับคนรักกัฟลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟเนี่ย ก็ไปต้อนรับไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องกัฟกันอย่างคับคั่งค่ะทำให้ช่อง 3 นะวิก3พระราม 4 ของเราดูแคบไปถนัดตา เพราะ แต่ละคนค่ะ ก็บอกเลยว่ามารอมาต้อนรับมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องกัฟหลังจากที่น้องปรากฏตัวค่ะ เรียกว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่านี่แหละคือความรักนี่แหละคือความห่วงใยนี่แหละคือหัวใจที่ให้กับคุณบิ๊กกัฟนั่นเอง มีช่อดอกไม้ มีของมีค่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มอบให้กับน้องมากมายในวันนั้น ถ้าประเมินเป็นมูลค่านะ จากสายตาที่เล็กซี่มองนะ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ธนบัตรรวมไปถึงของต่างๆ เค้กที่เป็นชั้นๆเนี่ยนะ มูลค่าประเมินจากสายตาเนี่ยเล็กซี่ว่าอย่างน้อย 7 หลัก 7 หลักต้องมีอย่างแน่นอน นั่นก็คือเป็นการแสดงความรักที่มีให้กับน้อง ถ้ามองเป็นมูลค่านะ มูลค่าก็เรียกว่ามหาศาล แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือความรักความห่วงใยที่มีให้กันนั่นเอง และถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวเดินของน้องกราฟค่ะ ในการก้าวเดินเข้าสู่ช่อง 3 ได้อย่างภาคภูมิใจนะ อีกหนึ่งปรากฏการณ์เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ 2 ค่ะ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหปรากฏการณ์นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ยืนหนึ่งในโลกโซเชียล ยืนหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์นั่นก็คือเทรนด์อย่างที่บอกไปว่าช่อง 3 ครับกลับมาแล้ว ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ อันดับต้นๆ หลายๆคนเนี่ยนะ คือเข้าไปในแฮชแท็กนี้ แล้วก็พิมพ์ร่วมแสดงความยินดี คนทั้งโลกค่ะ ทุกคนค่ะ คนทั้งโลกนะ ย้ำเพราะว่าทวิตเตอร์คนทั่วโลกเล่น และนอกจากภาษาไทยที่พิมพ์ให้กันแล้ว ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนหลายภาษาเลย นี่ก็คือเป็นการให้เห็นว่าช่อง 3 ทำถูกแล้วค่ะ ที่ได้น้องกราฟมาร่วมสถานีร่วมช่องนั่นเองค่ะ เทรนด์ทวิตเตอร์มาแรงจริงๆ และหลายๆคนเนี่ยก็รอคอยนะว่าผลงานชิ้นแรกของน้องจะเป็นอะไร สิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของทางช่อง 3 เลยก็ว่าได้กับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ออนไลน์ที่ จับตามองหลายๆคนให้ความสนใจอย่างมากนะคะ Channel 3 Plus The Moment Present กับ The Next Stage นี่คือโปรเจกต์บนแอปพลิเคชันของ Channel 3 Plus ที่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่ทางช่อง 3 เนี่ยหมายมั่นปั้นมือ ในการลุยธุรกิจออนไลน์แบบเต็มตัวครั้งแรก ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ค่ะ แฟนๆ จะได้เข้าชมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือง่ายๆเลย ถ้าคุณมีมือถือคุณก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ Channel 3 Plus หลังจากนั้นค่ะก็จะได้เห็นภาพความน่ารัก ความเป็นกันเอง ความใกล้ชิดของน้องกราฟรวมไปถึงโชว์เซอร์ไพรส์แต่ขออุบไว้ก่อนทางช่องเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน กับการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Channel 3 Plus นี่นะ และนอกจากนั้นค่ะ การปรากฏตัวของคุณกราฟไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะบนแอปพลิเคชันนี้จะมีคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของน้องกลัฟคณาวุฒินี่แหละค่ะ กับการก้าวเข้าสู่ช่อง 3 อย่างเป็นทางการ ดึงศักยภาพการเป็นศิลปินของน้อง บวกกับความนิยมของน้องกลัฟ ทำให้หลายๆคนเนี่ยตอนนี้บางคนก็โหลดแอปพลิเคชันแล้ว บางคนก็รอแล้วว่าเมื่อไหร่คอนเสิร์ตจะมา ย้ำกันแบบนี้เลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยลูกบอลของคุณบิ๊กกลัฟเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ได้โหลด Channel 3 Plus นะ สามารถดาวน์โหลดได้ ย้ำกันแบบนี้ใครอยากดูคอนเสิร์ตก็โหลดแอปพลิเคชัน และมากไปกว่านั้นค่ะ Channel 3 Plus แบบพรีเมียม ซึ่งมีการเสียค่าบริการรายปี ปีละ 1,200 บาท นอกจากนี้ค่ะยังสามารถสะสมหัวใจและไปใช้ในกิจกรรมแฟนดอมได้อีกด้วย ที่สำคัญ Exclusive มาก ๆ เลย 100 คนที่จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม Interactive Talk กับกลัฟระหว่างการแสดงนี้นะ ก็จะมีโอกาสได้พูดคุยด้วย แน่นอนว่างานนี้แฟนคลับมหาศาลพร้อมรอเจาะคิว สมัคร Channel 3 Plus Premium แบบใกล้ชิดศิลปินในดวงใจอย่างแน่นอนค่ะ พูดมาแบบนี้แล้วเราก็อยากให้นะ ถึงวันที่ 2 เมษายนเร็วๆ เพราะว่าวันที่ 2 เนี่ย จะเป็นคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ครั้งแรกของคุณกลัฟคณาวุฒินะคะ มาดูกันแบบนี้ดีกว่าว่าช่อง 3 ทำไมถึงเลือกน้องกลัฟเพราะอะไร เพราะว่าน้องกลัฟเนี่ยมีฐานแฟนคลับ Boy Love หรือว่าน้องเนี่ยโด่งดังมาจากซีรีส์วายนะ และช่อง 3 เนี่ยก็พร้อมที่จะเริ่มมีคอนเทนต์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะซีรีส์วายที่จะเกิดขึ้นกับทางช่อง 3 และเชื่อว่าน้องกลัฟเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งกำลังสำคัญ ในการที่จะทำให้ช่อง 3 ขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดี เพราะนักแสดงของทางช่อง 3 แต่ละคนก็มากฝีมือ แล้วมาเจอกับคุณกลัฟเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าฝีมือเจอฝีมือ สุดยอดจริงๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยนะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าคุณกลัฟเนี่ยเคยมีโอกาสร่วมงานกับทางช่อง 3 แล้ว ถ้าใครเคยดูนะ ละครเรื่องเลือดมังกร ตอนสิงห์ ย้ำว่าตอนสิงห์นะ น้องกลัฟเล่นเป็นคุณติ๊กเจษฎาพรผลดี ตอนเด็ก น่ารักขนาดไหน เราก็มีโอกาสได้เห็นกันแล้ว นี่ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คุณกลัฟเล่นละครช่อง 3 แล้ว แล้วก็น้องกลัฟเนี่ยไปโด่งดังในซีรีส์วายธารไท The Series เกียรตินักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ จนโด่งดังมากๆ หลังจากที่น้องกลัฟเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงาน กับคู่จิ้นฟินเวอร์ของเขานะนั่นคือน้องมิวสุภสิทธิ์ทำให้โอ้โหกระแสโด่งดังหลายๆคนพูดถึงอย่างมาก เรียกว่ากระแส boy love มาแรงกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ค่ะทุกคนค่ะรอคอยอีกนิดหนึ่ง หลังจากคอนเสิร์ตแล้ว น้องเนี่ยจะมีละครแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนแหมมาช่อง 3 ทั้งทีนะ จะมาให้เล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีการเล่นละครแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนหลายๆคนบอกว่า คุณกราฟจะมาเล่นละครแนวไหน ละครซีรีส์วายหรือเปล่า ละครแนว boy love หรือไม่ หรือว่าเป็นละครแนวอะไรอยากจะรู้ซะเหลือเกิน แต่เล็กซี่แอบกระซิบบอกนิดนึงว่า น้องกลัฟเนี่ยกำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่กับทางช่อง 3 อย่างแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อน เพราะว่าเป็น secret เด็ดที่สุดที่นี่ที่แรกอย่างแน่นอนที่นิตยสารมายา Channel ของเราเนี่ยนะ เราจะเอาเรื่องราวของคุณกลัฟรวมไปถึงละครเรื่องที่น้องจะเล่น และนอกจากนั้น นางเอกที่น้องจะประกบเนี่ยจะเป็นใครต้องรอดูกัน นางเอกกระซิบนิดนึงเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆระดับต้นๆของทางช่องด้วยคุณผู้ชมสามารถไปติดตามนะเรื่องราวของคุณกราฟในนิตยสารมายา Channel ประจำเดือนเมษายนนี้หน้าปกไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นใครก็คุณบิ๊กกัฟของเรานี่แหละค่ะมีเฉลยอยู่ในเล่มเรียบร้อยแล้วว่าคุณกัฟจะเล่นละครกับใครเล่นเรื่องใดนะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศและช่องทางเซเว่นออนไลน์นั่นเองหรือหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่ หนูรอนิตยสารไม่ไหวสามารถทายกันมาก่อนว่านางเอกหรือนายเอกที่จะประกบกับน้องกราฟจะเป็นใครลองส่งข้อความใต้คอมเมนต์นี้ดูก่อนได้เลยนะว่าน้องกราฟเนี่ยมาช่อง 3 เต็มตัวแล้วเล่นละครกับใครแต่ เล็กซี่ไม่มีรางวัลให้นะ คุณทายกันเอาเองเป็นความสนุกสนานน่ารักน่ารักกันนะอ่ะมาอย่างนี้ดีกว่าหลายๆคนบอกว่าการมาบ้านหลังใหม่หรือว่าภายใต้บ้านหลังใหม่ของคุณกัฟเนี่ยจะมาในรูปแบบใดจะทำออกมาเอาใจแฟนคลับ boy love หรือลงจอละครหลังข่าวเนี่ยต้องรอดูกระแสการตอบรับความเป็น mass แต่ที่สำคัญค่ะเล็กซี่บอกแบบนี้เลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวเดินของคุณกัฟแบบยั่งยืนแล้วเป็นแบบว่าโอ้โห มีความสุขมากๆนอกจากคุณกัฟมีความสุขเราก็มีความสุขสิ่งที่สำคัญมากๆกำลังใจส่งถึงกันอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆรักคุณกัฟนะคะอ่ะเชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็รักคุณกัฟเช่นกันฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะให้คุณกัฟได้เห็นว่าอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญนั่นก็คือพวกเราทุกคนนั่นเองลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟค่ะมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะหลายๆคนเนี่ยกำลังเกิดภาวะเครียดหลายๆคนส่องกระจกแล้วหน้าตัวเองหมองคล้ำหลายๆคนบอกแบบนี้เลยค่ะว่าพี่เล็กซี่ทำอย่างไรล่ะบางคนมีริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะหาผลิตภัณฑ์ตัวใดก็ยังไม่เข้ากับใบหน้าของตัวเองทดลองแล้วทดลองเล่าเฝ้าแต่ทดลองหน้าเราก็ยังไม่ดีขึ้นวันนี้ค่ะมีสิ่งดีๆมาตอบโจทย์ทุกคนสำหรับผลิตภัณฑ์ดีว่าไฮยา Hydration Booster Serum ตัวนี้ที่อยู่เห็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่เอาผลิตภัณฑ์ counter brand มานำเสนอเลยหรืออย่างไรขวดเนี่ยเก๋ไก๋มากๆนะขวดเทียบกับ counter brand ได้เลยแต่ราคามิตรภาพเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้ค่ะไฮยาของเราเนี่ยนะไม่ธรรมดาจริงๆเป็นไฮยาส่วนผสมส่วนประกอบนำเข้าจากต่างประเทศรวมไปถึงคุณภาพประหนึ่งนะ สถานเสริมความงามเขาก็ใช้แบบนี้กัน และที่สำคัญค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราปฏิบัติผิวหน้าของคนไทยได้เป็นอย่างดี เพราะตัวไฮยาจะทำให้คือเขาเรียกว่าทำให้หน้าเรากระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอย ถ้าเราใช้เป็นประจำและสม่ำเสมอ อย่างน้อยนะ หน้าเราจากหลุมๆเนี่ยหลุมสิวมันก็จะตื้นขึ้น รวมไปถึงผิวหน้าที่หมองคล้ำ หรือว่าผิวหน้าที่แห้งกร้าน เขาก็จะดูชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น เพราะโมเลกุลอันเล็กๆของไฮยาเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้น กู้หน้าให้หน้าเราเนี่ยมีชีวิตชีวา ให้หน้าเราเนี่ยสดชื่นและเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้น หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่แล้วใช้อย่างไร ใช้เวลาไหน ใช้ตอนเช้าและก่อนนอนค่ะสำหรับไฮยาของเราเนี่ยนะ ก็คือทาเช้า แล้วก็ใช้กันแดดทั่วไปได้เลย ก่อนนอนเช่นกันค่ะ ทาแล้วนอน หน้าเราจะกระชับขึ้น เพราะตัวไฮยาตัวนี้ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะและซึมซาบได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับใครบ้างพี่เล็กซี่ เหมาะสำหรับทุกคนค่ะที่มีปัญหาเรื่องของผิว เรื่องของสิว เรื่องของริ้วรอย เรื่องของหน้าหมองคล้ำ เรื่องของผิวแก่เกินวัย รวมไปถึงค่ะ ผิวที่มันอ่อนล้า ผิวที่เหนื่อยล้า ใช้ดีว่าไฮยา Hydration Booster Serum ตัวนี้ได้อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะ มีนี่เขาเรียกว่ามีไฮยาอย่างไรบ้างอ่ะขออนุญาตนะ หลอดของเราเป็นหลอด dropper นะ เป็นแบบนี้ เนื้อครีม เนื้อเข้มข้น เนื้อเซรั่มของเราเข้มข้นอย่างมากค่ะ นี่ จำลองนะ มือของเล็กซี่คือผิวหน้านะคะ ปกติเล็กซี่ทาเช้าเย็นเช้าเย็นอยู่แล้วนะอ่ะลองดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผิวหน้าก็ผิวมือเราก็จะชุ่มชื่นขึ้น แบบนี้ลดเลือนริ้วรอยขึ้นนะ แบบนี้เหมาะสำหรับทุกๆคนที่มีปัญหาเรื่องของผิว เรื่องของสิว เรื่องของริ้วรอย เรื่องของความหมองคล้ำบนใบหน้านั่นเองค่ะ สามารถสอบถามสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0851873111 0851873111 รวมไปถึงค่ะ ช่องทางออนไลน์สั่งซื้อง่ายๆ เพียงปลายนิ้วคลิกไป หรือสอบถามหรือสั่งซื้อไปได้เลยที่ Shopee Lazada Konvy Beauty Cool Shop at 24นี่สามารถสั่งซื้อไปได้เลยนะ สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้นเลยค่ะ หน้าเราจะสวยใส ไร้ริ้วรอย อ่อนกว่าวัย อ่อนเยาว์ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ